สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูหอมทอดครับ เป็นเมนูของว่างทานเล่นกันเพลินๆอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่ Daddy เรียกได้ว่าเป็นเมนูหลอกเด็กนะครับ เพราะว่าเด็กหลายคนเนี่ยจะไม่ชอบทานผักที่มีกลิ่นฉุนนะครับ แต่เมนูนี้สามารถหลอกให้เด็กทานเป็นขนมขบเคี้ยวเล่นๆได้เลยนะครับ เพราะว่ามันทั้งหวานทั้งหอมทั้งกรอบ แล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ ยิ่งได้ทานกับซอสค็อกเทลนะครับ หรือว่าทานกับน้ำจิ้มไก่เนี่ยอร่อยแล้วก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมส่วนผสมนะครับ วันนี้เราใช้แป้งทอดกรอบ หนึ่งร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัม ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าเย็นจัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร หอมหัวใหญ่ประมาณ สองถึงสาม หัวครับ ต่อไปเป็นเกล็ดขนมปังนะครับ วันนี้เราใช้ หนึ่งร้อย กรัมครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทุบเกล็ดขนมปังให้ละเอียดนะครับ เรานำเกล็ดขนมปังใส่ในถุงแกงนะครับ จากนั้นเราหาวัตถุที่มันมีน้ำหนักนะครับ มาทุบอย่างเช่นมีดอิโต้หรือว่าสากกระเบือก็ได้นะครับ ทุบจนเกล็ดขนมปังเนี่ยป่นละเอียดเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่ในจานพักทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหอมที่ชุบแป้งเนี่ยมาคลุกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะหั่นหอมนะครับ เราใช้ความหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ หั่นเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ พอเราหั่นเสร็จนะครับ เราก็จะแยกให้เป็นวงแบบนี้นะครับ ใช้มือดันออกเป็นวงๆแบบนี้นะครับ ในหัวหอมนะครับ มันก็จะมีเป็นชั้นใหญ่กลางเล็กนะครับ ไล่ระดับลงไปนะครับ นี่เราแกะแล้วเราก็จะได้เป็นวงๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมแป้งนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็ผงปรุงรสเข้าไปครับ จากนั้นเราคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ต่อไปเราก็เติมน้ำเปล่าเย็นจัดลงไปนะครับ ค่อยๆเติมไปทีละครึ่งก็ได้นะครับ เติมแล้วเราก็ตีแป้งให้เข้ากันนะครับ แบบนี้มันจะทำให้แป้งเนี่ยเข้ากันได้ดีขึ้นนะครับ เราใช้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรนะครับ ถ้าเป็นน้ำเปล่าเย็นจัดนะครับ มันจะทำให้แป้งเนี่ยกรอบนานนะครับ คนจนทุกอย่างเข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็นำหอมที่เราหั่นเป็นวงกลมนะครับ มาชุบแป้งเปียกนะครับ แล้วก็ไปคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับ เราก็จะได้นี่นะครับ หอมที่เราคลุกเกล็ดขนมปังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำแบบนี้ให้ครบทุกชิ้นนะครับ แล้วก็เตรียมทอดได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการทอดนะครับ เรานำน้ำมันใส่กระทะนะครับ ให้เยอะสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตั้งให้ร้อนนะครับ พอร้อนแล้วเราเบาเป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็นำหัวหอมลงไปทอดได้เลยครับ พอด้านหนึ่งเริ่มเหลืองนะครับ เราก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ทอดจนเหลืองสีทองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำซอสค็อกเทลนะครับ เอาไว้ทานกับหอมหอมทอดนะครับ เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เราใช้ซอสมะเขือเทศประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใช้มายองเนส หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ซอสค็อกเทลนี้เวลาทานกับหอมทอดนะครับ มันจะได้ความเปรี้ยวแล้วก็ความมันนะครับ เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูของว่างทานเล่นง่ายๆนะครับ แล้วก็อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือกรอบนานแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ ใครที่มีเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ที่ไม่ชอบทานผักเลยนะครับ ลองเอาเมนูนี้ให้ทานดูนะครับ รับรองว่าอร่อยแล้วก็ติดใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่มีความฉุนของหัวหอมเลยนะครับ มีแต่ความหวานความกรอบอร่อยนะครับ จนเขาคิดว่ามันเป็นขนมนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปหลอกลูกๆที่บ้านดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ